สวัสดีครับก็ก่อนจะทำเรื่องอย่างอื่นต่อนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมา เล่าเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการทดสอบ can bus shield นะครับ ตัว can bus driver กับตัวไอ้ can bus controller นะครับ มีหลายแบบนะครับ ให้ลองใช้ แต่ที่เห็นขายเยอะๆหน่อยนึงนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ แบบในรูปนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นชิวแบบนี้นะครับ ซึ่งของผมใช้แบบหลังนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวนะโอเค นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้สั่งมาจากจีนนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือตัว อักษรที่ใช้ในการ label นะครับ label รูปที่อยู่บนนี้นะครับ อันนี้คือตัวบอร์ดเนาะพอประกอบเสร็จแล้วก็ต่อวงจรตามนี้นะครับ นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็ เส้นนี้ก็เป็น ground นะครับ power supply 5 โวลต์นะครับ ก็ ที่เหลือก็เป็น can high กับ can low เนาะ can high can low นะครับ can high ต่อ can high นะครับ can low ต่อ can low นะครับแค่นั้นเองนะครับ ส่วนตัว library ที่ใช้นะครับ ผมก็ไปดาวน์โหลดมาจากของเนี่ยนะครับ คือพอไป search หาใน บอร์ดที่ซื้อนะครับเขาก็จะมีตัว library ให้ดูนะครับว่าเขาใช้ library ไหนทดสอบนะครับ สิ่งที่ผมทำก็คือไป copy library เข้ามาเฉยๆนะครับ ของ C Studio เนาะ แล้วก็โอเค รายละเอียดของ library ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันเดียวกันเปล่าโอเค อันเดียวกันนะครับ รายละเอียดของ library ก็เล่ายาวเลยนะครับ แต่ประเด็นก็คือ โหลดนี่เลยนะครับ กดปุ๊บนะครับ ผมดาวน์โหลด zip file มานะครับ ดาวน์โหลดมาแล้วมันอยู่ตรงนี้นะครับ ลบ master ออกก่อนแล้วกันนะครับปั๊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 บโอเค นะถัดจากนั้นมานะครับ ลองเปิด Arduino ขึ้นมานะครับ โหลดโค้ดลงเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ตัวอย่างโค้ดผมก็ดัดแปลงมาจากของคนนี้นะครับ ก็จะมี ก็คงคล้ายๆเขานะครับ ก็มี transmitter เนาะ แล้วก็มี receiver นะครับ โอเค อย่างแรกสุดนะครับ ไปลง library ก่อนนะครับ library sketch include library นะครับ add zip library นะครับ ผมน่าจะอยู่นี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะครับ library add แล้วนะครับ ดูจากข้างล่างนะครับ พอมัน add แล้วลอง compile ดูนะครับ สิ่งที่ผมทำให้ CanTX ส่งก็คือส่ง 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ 0 ถึง 7 นะครับ โดยให้ message ID เป็น 43 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าหน้าตามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ พอได้แล้วก็โหลดโปรแกรมเลยนะครับปึ๊บนี่คือตัว TX นะครับใน โอเคนะครับ ส่วนตัว RX ผมเขียนโปรแกรมไว้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แค่รับส่งกันเฉยๆนะครับ สายไฟหักนะครับโชคดีจังนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของการทำงานกับฮาร์ดแวร์ก็คือ จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆให้เราเล่นเสมอนะครับ นะครับ Recent can RX นะครับ โอเค ตัว can RX ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ก็แค่อ่าน Data เข้ามานะครับ อันนี้คือ initialize เหมือนกันนะครับ เหมือนเมื่อกี้นะครับ ส่วนตัว message นะครับ ก็คือถ้ามันมี data เข้ามาก็แค่ print ออกมาเฉยๆนะครับ นี่ compile ใหม่นะครับ คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับ โอเคคำสี่ส่งเลยนะครับปึ๊บนะครับ เนื่องจาก serial port ใช้ 115200 นะครับ อันนี้ต้องเช็คหน่อยหนึ่งนะครับ 11200 โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่ Bus data ตัว TX นะครับ ส่งมาให้นะครับ ก็เป็นเรียงตามนี้นะครับ เมื่อกี้ message ID ที่ตัว TX ส่งมาก็คือ 0x43 นะครับ ส่วน Data ก็คือนี่นะครับ ไบต์ที่ 1 ไบต์ที่ 2 ไบต์ที่ 3 ไบต์ที่ 4 ไบต์ที่ 5 6 7 แล้วก็ 8 นะครับ ถ้าคิดไม่ออกลองกลับมาดูนะครับ ส่ง 8 นะครับ แล้วก็สิ่งที่ส่งก็คืออยู่ในนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นคร่าวๆนี่ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ โอเค งั้นคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาโปรแกรมส่วนนี้เอาไปทำงานต่อนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ